มาครับถึงคิว Pick Up D-Max แล้วครับกับเครื่องยนต์ 2.2 ครับเมื่อกี้ MU-X ไปแล้ว มาลองกันว่าดีแค่ไหน เดี๋ยวมาดูครับ คันนี้ก็มี Paddle Shift ครับเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเหมือนกันครับถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมลุยครับกับ Pick Up คันนี้พร้อมแล้วไปเลยครับ ตัวนี้ก็เกียร์เครื่องเดียวกันเกียร์เดียวกันครับกับเจ้า MU-X ครับ โอ้แต่อัตราเร่งความมัน ต้องบอกว่ามันกว่าฮะ มันเป็นปิกอัพที่ใช้กันบนท้องถนนนะเราแค่มาดูว่าความสามารถของเขาครับ เครื่องยนต์ 2.2 163 แรงม้า 400 นิวตันเมตรครับ ต้องบอกว่าขับสนุกนะฮะ โค้งเคิงเข้าได้กระชับเดียว ผมว่าการที่ Isuzu เปลี่ยนเครื่องมาเป็น 2.2 เนี่ยถึงจะ torque เยอะกว่าเดิมครับแรงม้าเยอะกว่าเดิมแต่ประหยัดครับ ตรงนี้นะฮะ และได้ความแรงขึ้นที่บอกเลยเพิ่มขึ้นแรงเร็วประหยัด หัวฉีดทำงานดีครับเกียร์เปลี่ยนอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวรอบสุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาลอง Lineartronic คือใช้ Paddle Shift ครับ ในการเปลี่ยนเกียร์ นะฮะ ความมันผมว่าสนุกสุดๆเหมือนกันครับต้องบอกว่าคุ้นเคยกันดีครับกับ Isuzu เราจะเอารถแต่ละรุ่นของ Isuzu ครับไปทำเทปเป็นท่องเที่ยวด้วยนะฮะ เราก็เลยคุ้นเคยว่าหนึ่งเครื่อง 1.9 เขาขนาดนี้เครื่อง 3.0 เขาขนาดนี้และนี่คือเครื่องตัวใหม่ครับ 2.2 ผมว่าตอบโจทย์ผู้ใช้งานได้เลยฮะกับ Pick Up นะครับ และด้วย torque ที่สูงขึ้นครับ แรงม้าที่ดีขึ้นการบรรทุกผมว่าก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย ทำให้แรงไม่ตก ก็ต้องบอกครับ ขับสนุกครับ และนี่เป็นการทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ slope 33% ครับ กับ Spark คันนี้ฮะ เดี๋ยวมาดูครับว่า torque ของเขาเนี่ยครับ แรงม้าของเขาเนี่ยจะขึ้นเนินชันๆขนาด 33% ได้ขนาดไหนฮะมาดูความสามารถของเครื่องยนต์ 2.2 คันนี้ครับ นี่ฮะ ไหลขึ้นไปครับ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งหนักเลยครับ เติม เติมเติมนี่จอดให้ดูฮะ ตอนนี้จอดให้ดูครับ และดูช่วงลาดชันครับ เติมนิดเดียวครับ คันเร่งขึ้นไปแล้ว นี่ความชัน slope เนี่ย 33% นะครับเดี๋ยวมาดูตอนลงครับ นี่ นิ่มนวลครับนิ่มนวล ต้องบอกว่า Isuzu คันนี้ครับ กับเครื่องยนต์ใหม่ เปิดตัวแล้ว คนสนใจก็ไปที่โชว์รูมครับทดลองขับได้ครับที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ